กลับมาติดตามช่วง Investment Update โดยตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับนักลงทุนไทยอย่างเราเนี่ยนะครับก็แน่นอนเงินส่วนใหญ่เราอาจจะลงทุนอยู่ในตลาดหุ้นไทยเพราะว่าเรารู้จักธุรกิจรู้จักบริษัทนะครับแต่ทุกวันนี้เรามีโอกาสในการกระจายการลงทุนนะครับทางเลือกยิ่งมีเยอะก็ยิ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้ววันนี้เนี่ยทางตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยเขาก็เดินหน้าทำ DR Linkage นะครับเพื่อเชื่อมโยงตลาดหุ้นไทยแล้วก็สิงคโปร์เพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ลงทุนเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับจะน่าสนใจแค่ไหนลองไปติดตามดูครับ
เชิญค่ะ
เพิ่มโอกาสและทางเลือกการลงทุนต่างประเทศ ผ่านตลาดหลักทรัพย์ไทย ภายใต้ความร่วมมือระหว่างตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย หรือเซ็ตและตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์หรือ เอส จี เอ็กซ์ กับ Thailand Singapore DR Linkage เพื่อเชื่อมโยงโอกาสการลงทุนในหลักทรัพย์ของสองประเทศ ทำให้ผู้ลงทุนไทยและสิงคโปร์สามารถเข้าถึงการลงทุนในอีกตลาดได้อย่างสะดวก ผ่านการซื้อขายตราสารแสดงสิทธิ์ในหลักทรัพย์ต่างประเทศ หรือ Depository Receipt หรือ ดี อาร์ นับเป็นจุดเริ่มต้นการพัฒนาความร่วมมือระหว่างตลาดหลักทรัพย์ในอาเซียนอย่างเป็นรูปธรรม
ความร่วมมือเรื่อง ดี อาร์ ของเรากับตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์นะครับเป็นหนึ่งในความร่วมมือที่เราได้ทำมาหลายเรื่องแล้วนะครับ เรื่องนี้เนี่ยข้อดีคือในอนาคตนะครับ หรือในปัจจุบันเนี่ยครับนักลงทุนนะครับ อยากจะไปลงทุนในหุ้นดีๆในสิงคโปร์เนี่ยสามารถไปที่โบรกเกอร์ไทยนะครับใช้เงินบาทลงทุนใน หุ้นต่างประเทศการที่เรามี Product ดี อาร์ นะครับซึ่ง underlying เป็นได้ทั้ง Single Stock แล้วก็เป็นได้ทั้ง Exchange Traded Fund เนี่ยจะทำให้นักลงทุนไทยเนี่ยสามารถออกไปมี exposure ไปลงทุนในต่างประเทศได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างที่ผมได้เรียนผ่านโบรกเกอร์ไทยเป็นเงินบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงต่างๆเนี่ยน้อยลงเยอะมาก แล้วก็เรื่อง operation ต่างๆเนี่ยก็น้อยลงครับ ดี อาร์ ของเราโตขึ้นมาโดยตลอดนะครับ ถ้าปีนี้ผมจำตัวเลขไม่ผิดเนี่ยโตขึ้นเป็น สอง เท่าของปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มีจำนวน underlying asset เนี่ยให้ลงทุนมากมายขึ้นนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นทางเลือกหนึ่ง ที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถกระจายความเสี่ยงของการลงทุนเนี่ยไปได้ทั่วโลกนะครับ แล้วก็ทำให้ท่านได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นกับการลงทุนของท่านครับ
ภายใต้โครงการ Thailand Singapore ดี อาร์ Linkage ตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์ได้เปิดซื้อขาย ดี อาร์ อ้างอิงหุ้นไทยแล้ว สาม หลักทรัพย์ ได้แก่ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือ เอ โอ ที บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนหรือ ซี พี ออล และบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมหรือ พี ที ที อี พี และในเดือนกันยายนที่ผ่านมา ตลาดหลักทรัพย์เปิดซื้อขาย ดี อาร์ อ้างอิงหุ้นสิงคโปร์แอร์ไลน์หรือ เอส ไอ เอ
So with the launch of the three D Rs and then one in Thailand now, we hope in the uh, next few months, as we have more, uh, D R issuers, investors in both Thailand and Singapore will have access to more companies on both markets.
ตอนนี้เนี่ยที่ ตลาดเราเนี่ยก็น่าจะมี อีก ดี อาร์ อีกตัวหนึ่งเข้ามา list นะครับในอนาคตอันใกล้ก็คือ Singtel นะครับซึ่งก็น่าสนใจมากนะครับเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้าน telecom ของสิงคโปร์นะครับแล้วก็ตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์เนี่ยและตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยเราจะร่วมมือกันให้ความรู้ให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยกับนักลงทุนในการลงทุนมากขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
That both S E T and S G X Group could share our experiences, uh, with the other exchanges to broaden a wider ecosystem in D Rs amongst ASEAN exchanges, where ASEAN is a growth region.
ปัจจุบันตลาดหลักทรัพย์มี ดี อาร์ และ ดี อาร์ เอ็กซ์ จดทะเบียนทั้งสิ้น สิบแปด และ ห้า หลักทรัพย์ตามลำดับ โดยเป็น ดี อาร์ ที่อ้างอิงหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์ ฮ่องกง เวียดนาม สหรัฐอเมริกา และประเทศในยุโรป โดยตลาดหลักทรัพย์ยังคงมุ่งมั่นที่จะขยายความร่วมมือไปยังตลาดหลักทรัพย์อื่นๆเพิ่มเติมในอนาคต เพื่อเพิ่มทางเลือกให้ผู้ลงทุนเข้าถึงการลงทุนต่างประเทศได้อย่างสะดวก ผู้ที่สนใจสามารถศึกษาผลิตภัณฑ์ ดี อาร์ เพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
การทำ DR Linkage แบบนี้เนี่ยนะครับที่เชื่อมโยง สอง ตลาดเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งผู้ลงทุนไทยที่ลงทุนในหลักทรัพย์ของต่างประเทศได้ แล้วก็ทางฝั่งปลายทางอย่างสิงคโปร์เนี่ยก็เข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยได้ด้วยเช่นกันนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี